ผมว่าปอง
อ๋อคุณปองนะ โอ้ยหน้ายังเด็กอยู่เลยเฮีย
แน่นอน
เอ่อหนูขอนั่งนะคะเฮีย 28
อายุไหนวะเนี่ย 28 28อ๋อนั่น
น่าจะนั่งโอเค
บอกว่าไม่ใช่เฮีย
หนูติดอ่ะ
เฮียนี่ป๋า
อ๋อโอเคค่ะ
เขาจะพูดถึงป๋าเลย ป๋าเข้าใจไม่สู้ ว่าไงครับว่าไงฮะ
อืมเฮียนี่ไฟแรงนะเนี่ยอายุเท่านี้มีกิจการเป็นของตัวเองละ
เปล่าสืบทอดมา
อ๋อ
ไม่ได้สร้างเองแต่อย่างใด โอ๊ยไปแล้วเป็นเรื่องปกตินะ
อ๋อ
คนบุญดี
อืมค่ะเฮียแล้วตลาดตอนนี้เป็นไงบ้างคะเฮีย
ตลาดตอนนี้เหรอ
อืมใช่ขายดีไหมคะเฮีย
ก็โอเคเรื่อยๆนะ
หรอ ก็เห็นยอดเฮียก็ดีนะเฮีย เดือนธันวา
บอกว่าไม่ใช่เฮีย
อ๋อไม่ใช่เฮียโอ้ย
อย่าใช้ภาษานี้ไม่ชอบอ่ะ
คุณ คุณปองคุณปองค่ะ
ดูแก่อ่ะดูแก่ไม่เอาไม่เอาดูแก่
ขอเรียกคุณปองแล้วกันนะคะ
คุณปองโอเค
อ่าคุณปองนะ เออ หนูเห็นยอดเฮียเดือนธันวาดีมากเลยเฮีย
นะเฮียอีกแล้ว
โอ้ย
บอกว่าแก่ไม่เอา
โอ้ยหนูขอโทษหนูขอโทษหนูขอโทษหนูติดไงดูแบบร่างตาดูหน้าตาเฮียแล้วแบบโอ้โหมันน่าจะเป็นเสียมากเลย
เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าเป็นวัยรุ่นอยู่เลยไหมเหรอ มันหน้าแก่แล้วเฮ้ย
เออหนูเห็นเดือนธันวาเฮียยอดดีมากเลยอ่ะแล้ว
แน่นอน
ใช่ใช่แล้วเดือน มีปัญหาอะไรกับเดือนมกราคะหนูเห็นว่าไม่มียอดเลยอะเฮียเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ยอด
เฮียนะไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่กะขายไม่ดีเหรอคะเฮียพอดีหนูไม่เห็นเฮีย
เฮียว่าคู่แข่งแม่งโจมตีเยอะ จริงเฮียสั่งเนี่ยเยอะๆอย่างนี้ต้องขายหมดแล้ว พ่อเนี่ยกักอะไรก็ไม่รู้ บอกอย่าเลยอย่าเลยโอ้ไม่รู้จักลงทุนเลยอ่ะ
เหรอคะเฮีย
ตอนนี้ถ้างัดเอาเงินทุนที่เราเคยได้มาก่อนหน้านี้มาหมุนหน่อยก็โอเคนะ แต่ตอนนี้พ่อไม่คุยกันแล้วนะตอนนี้ไม่คุยด้วย
อ๋อเป็นไรคะเฮีย
ไม่รู้แค่สั่งผิดสั่งนิดหน่อยสั่งพลาดหน่อยแค่นี้เป็นเรื่อง
เหรอคะ
เป็นเรื่องแค่นี้
อืมแล้วพนักงานเฮียมีทั้งหมดกี่คนคะเนี่ยหนูเห็น
ประมาณอยู่9 คน
เหรอคะอืม
ทำไมเหรอ
เปล่าเปล่าค่ะเฮีย
เฮียอีกแล้ว
เอ้ย เฮ้ยหนูเดี๋ยวก่อนนะหนูไปไม่เป็นเลยหนูไม่ได้คิดมาเดี๋ยวก่อน
อ้าว คุณปอง
อ๋อคุณปอง
เฮียอีกแล้ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
หนูไม่ได้ช่วยไง
ดีครับพี่
เฮ้ยโอ้ดีใจนะ
ทางบ้านก็สบายดีครับพ่อแม่
นะครับ ผมไม่ได้ถามไม่ได้แต่ไม่เป็นไรสบายก็ดีละ
พี่เป็นไงบ้างครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ้แข็งแรงดีแข็งแรงดีช่วงนี้
เห็นรองเท้าวิ่งอยู่ข้างหลังขาดแล้วนะพี่
บ่งบอกว่าวิ่งบ่อยไง
ผมนึกว่าไม่ได้วิ่งมานาน
บ่งบอกว่าวิ่งบ่อยเหรอ วิ่งบ่อยยังไม่ปัญญาไปซื้อเลยช่วงนี้ยอดดีจัด
ครับพี่ ครับ
วิ่งบ่อยจัดก็อย่างนี้แหละ
อ๋อฮะ
แล้วเป็นไงอ่ะช่วงนี้ขายดีมาก
ช่วงนี้ก็ เรื่อย ครับโล โอเคพี่
โอเคว่ามาเลย
ช่วงนี้ร้านก็ที่ร้านก็เรื่อยๆพี่
จริงเหรอ
ครับผม
เออเออดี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 
ครับครับร้านพี่ก็เรื่อยๆนี่เห็นขายดีมากเลยยอดทะลุเป้าตลอด
ก็เรื่อยๆ ก็โอเคก็ดีอ่ะ
ครับพี่
ยังอยู่ในช่วงที่เรียกว่า
แต่เมื่อกี้สังเกตเดินเดินเข้ามาเห็นร้านพี่จัดของแบบว่ายุ่งๆหน่อยนะพี่คือครับผมว่าถ้าจะแนะนำพี่นี่
เอาเหรอ เฮ้ยก็จัดดีแล้วนะเนี่ย
โอ้โหพี่ ผมว่าถ้าพี่อะจัดดีอยู่แล้วแต่ผมว่าถ้าเป็นหมวดหมู่หน่อยนี่ work เลยพี่
เอาเหรอ
ครับ
เฮ้ยแต่มันก็ขายได้นะ
เอ้ามันจะขายได้ดีกว่าไงพี่ถ้าพี่จัดนะฮะ
อ๋อ
ครับผมว่าลูกน้องพี่เต็มร้านเลยเดินยังชนกันเลย
เออ
ฮะก็ผมว่าจัดร้านเนี้ยสุดยอดแล้ว
เออเฮ้ยแต่ลูกค้ายังไงก็มาซื้อของผมอยู่ดีนะ
แล้ว ก็ร้านพี่สวยอยู่แล้วไงฮะถ้าสวยอีกผมก็ว่ามาอีกนะครับพี่
อ๋อ
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็แถวนี้ก็เป็นของพี่หมดอยู่แล้ว
อ่า
เออ
<laughs> ใช่ต้องมาซื้อร้านผมแล้วนะ
ถ้าเพิ่มอีกก็ happy อยู่แล้วพี่ตอนนี้ยอดขายพี่ไม่ตกนะแต่ผมว่ามีโอกาสเพิ่ม
เออ
แน่นอน
อ๋อแน่นอนเราดูแลลูกค้าดี
นะพี่ ครับ ก็
ยอด
ผมว่าถ้าพี่ปิดยอดขายได้ ผมแนะนำว่าถ้ามีคนมาช่วยปิดยอดขาย พี่อะลักษณะในการสร้างความสัมพันธ์พี่โอเคแล้วผมว่านะแต่ถ้าพี่ปิดยอดขายได้อีกเนี่ยผมว่า แจ่มเลย perfect
อย่างนั้นเลยเหรอ
พี่ต้องมีคนเข้ามาช่วยพี่ปิดแล้วล่ะ
ใครอ่ะคนนั้นคือใคร
พี่อาจจะต้องหาเซลล์หาคนมาดูแลหน้าร้านที่แบบปิดเก่งๆหรือไม่พี่ก็อาจจะเดี๋ยวผมอาจจะมีทีมเข้ามาช่วยจัด หน้าร้านสักให้สักระยะหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยพี่อาจจะช่วยปิดตรงนี้อาจจะเป็นข้อมูลให้พี่ช่วยในการตัดสินใจให้ได้ ผมว่าร้านพี่เนี่ย
จำเป็นเหรอมันไม่เปลืองเหรอ
เปลืองไหมไม่เปลืองพี่ถ้ายอดขายพี่โตนี้กำไรพี่งามแน่นอน มันคุ้มค่ากับที่พี่จะลงทุนอยู่แล้ว
อืมแต่เดี๋ยวนี้ลูกค้าก็มาซื้ออยู่แล้วไม่
ครับ
น่าจะเป็นไรมั้ง
โอ้พี่ของอย่างนี้ไม่อยู่อย่างนี้กันนานแล้วพี่ถ้าพี่ระยะยาว ถ้าพี่ระยะยาวพี่ไม่แก้ไขนี่ผมว่าลูกค้าพี่อาจจะปิดไม่ลงเจ้าอื่นอาจจะมาใช้แนวทางสนุกเฮฮา สานสัมพันธ์ดีผมอาจจะว่าเขาอาจจะไปร้านอื่นก็ได้นะพี่
นี่คือสารสัมพันธ์สนุกเฮฮานะ
ครับอ่ะร้านอื่นเฮฮามากกว่าปิดเขาปิดได้
งั้นเราควรจัดทริปตลก
พี่ตลกพี่จัดสักคณะหนึ่งครับนั่งหน้าร้าน
ให้คุณได้ตลกนะรับจ้างป่ะล่ะ
ผมว่า ก็ได้พี่สักงานสองงาน500ก็ไปแล้วพี่ ก็เนี่ยฮะปัญหามันมีอยู่แค่เรื่องการปิดยอดขายพี่แล้วก็อาจจะ ของที่ร้านที่อาจจะจัดเป็นหมวดหน่อยเพราะว่าผมเห็นปูนที่กองอยู่นู่นสองเลสแล้วก็ข้างหลังอีกสองเลสผมว่ามันอาจ
อย่าลืมจดนะปัญหามีอะไรบ้างอย่าลืมจดนะครับ ให้คุณไปดูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ผมเดินเข้ามาดูก่อนพี่เห็นพี่ยุ่งยุ่งคุยลูกค้าอยู่ ฮะครับ ร้านพี่โอเคแล้วร้านพี่สวยอยู่แล้ว กำไรพี่งามอยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วงถ้าพี่ปิดยอดขายได้กว่านี้ช่วยเชียร์พี่ผมจะมีอาจจะมีเสื้อมาทำโปรโมชั่นให้พี่
ทำให้ดูหน่อยได้ไหมอะ
ก็อย่างเช่นพี่ขายปูนแต่ปูนมา แต่เขาไปดูปูนยี่ห้ออื่นเงี้ยพี่ก็เชียร์ของ SCG อย่างเช่นตัวซูเปอร์อย่างเงี้ยพี่40มันเท่ากับ50อยู่แล้วอะไรเงี้ยราคามันก็ถูกกว่า
ผสม 40 ให้ต้อง50เลย
ใช่ครับใช่ครับ ซึ่งไม่ต้องกลัวเลยเรื่องคุณภาพกับราคาเราถูกอยู่แล้ว ครับพี่อาจจะบอกเขา
ราคาถูกอยู่แล้วให้มันค้านกับ
ครับ SCG ของเราราคาถูกอยู่แล้วพี่เพราะว่าคุณภาพเรามันเกินราคาไปแล้วพี่
ว่าอะไรอ่ะ โอ้ ยไม่เข้าใจพูดเลยเว้ย
ไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องนี้ถ้าเชื่อถือได้แล้วก็ปูนเสือนะฮะ
<laughs> เอาโอเคต้องจ้างเซลล์ใช่ไหม
ครับ ครับก็ ผมว่าควรมีคนปิดยอดถ้าปิดยอดเนี่ยคุ้ม
ทำเองไม่ได้
ทำเองได้พี่แต่ผมจะจัดคอร์สทีมเข้ามาดูหน้าร้านให้พี่สักอาทิตย์หนึ่งระยะหนึ่ง
ได้ไหมทำได้ไหม
ทำได้พี่
เอาทำเลยทำเลย
ก็ครับเดี๋ยวผมจดแล้วผมจะเอา มาปรึกษาพี่อีกที
นานป่ะนานป่ะ
ไม่นานพี่เดี๋ยว3 วันให้คำตอบเลย
โอเคโอเคโอเคได้
ขอบคุณครับ
โอเคมาครับ
สวัสดีครับเนี่ย